สบายดีและสวัสดีพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกๆท่าน วันนี้มาพบกับบ่าวลุยคนเก่าคนเดิมอีกแล้วพี่น้องเอ๋ย จังใดก็ขอฝากความฮักและความคิดฮอดไปหาพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ที่ทางฝั่งไทยนำเด้อเนาะ ถ้าหากพ่อพี่น้องท่านใดเข้ามารายการอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทางช่องน้อยๆของบ่าวลุยได้มีกำลังใจในการนำเสนอเรื่องราวดีๆของเมืองลาวเมืองไทยมาให้พ่อพี่น้องได้เบิ่งได้ชมอย่างเป็นปกติแล้วเนาะทุกคนสำหรับเรื่องราวในวันนี้เนาะบ่าวลุยมีเรื่องราวของสาวลาวและก็หนุ่มไทยที่เพิ่นได้เดินทางเข้ามาเยี่ยมยามบ้านของสาวลาวอยู่ในประเทศลาวเฮาอยู่ในเขตชนบทเนาะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปเบิ่งไปชมว่าเรื่องราวจะเป็นอะไรอยู่ในเขตดังกล่าวว่าจะเป็น หมู่บ้านแนวใดและก็ชีวิตการเป็นอยู่ของเพิ่นว่าจะเป็นแนวใดเนาะก็สุดท้ายเราจะได้ไปรับฟังความรู้สึกของหนุ่มไทยที่เพิ่นได้เห็นหมู่บ้านแฟนของเพิ่นก็คือสาวลาวเนาะว่าเพิ่นจะมีความรู้สึกแนวใดแด่โดยเฉพาะแม่นเรื่องความปลอดภัยหรือว่าชีวิตการเป็นอยู่ของหมู่บ้านดังกล่าวว่าเพิ่น อยู่ได้บ่เพิ่นบ่ย้านหรือว่าบ่กลัวอันใดบ่เนาะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปรับฟังบทความรู้สึกของหนุ่มไทยเนาะ ก่อนอื่นบ่ลุยก็ต้องขอขอบใจและก็ต้องขออนุญาตเด้อที่ได้นำเอาเรื่องราวนี้มานำเสนอมาแชร์ต่อจากช่อง YouTube ของน้องนุชมณีสาวลาวทุกคนที่บ่ลุยได้นำเอาเรื่องราวเพิ่นมานำเสนอมาแชร์ต่อให้พ่อพี่น้องได้เบิ่งชมอยู่ในคลิปดูนี้เนาะถ้าพ่อพี่น้องท่านใดเข้ามาก็อย่าลืมเข้ามาเป็นกำลังใจทางช่องของน้องนุชมณีสาวลาวนำเด้อเนาะเอาทุกคนครับไปรับฟังไปเบิ่งไปชมพร้อมๆกันเลยเนาะเราจังมาลงกันหลังจากที่รับชมวิดีโอจบไปเนาะ
สบายดีและสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง พี พี เอฟ ซี เบิร์ดทุกคนเนาะจ้า คลิปนี้สาวนุชก็จะพาทุกคนไปหาปู่กับย่าของนุชนั่นเองเนาะจ้า เพราะว่า อ่ามื้อนี้ก็เฮ็ดขวัญนุชเนาะ แต่ว่าปู่กับย่าเพิ่นขึ้นมาบ่ไหวเนาะ เพราะว่าอ่าเพิ่นก็อายุหลายแล้วจั่งซี้นะ แล้วก็หลังจากแล้วงานแล้วสาวนุชก็จะพาพี่อุดไปหาปู่กับย่านุชเนาะจ้า
เคยไทยเคยลาวเออนั่นแหละ
เออเคยไทย
<laughs> คือกัน
อืมเลาะซ้ำเหนือไอ้เลาะบ้านเพียงโฮมข้าวหุงข้าว
อ่า ดูทางโน้นอันนี้เป็นขาดบ่ได้ก็คือกองไฟก็ฟืนฟืน
กับบ้านผักอืม อืมกองไฟไม่ต้องไม่ต้องซื้อแก๊สไม่ต้องซื้อถ่าน
แม่
เออ ก็เอามา
โอ้เพิ่นเฮ็ดสวนผักเลยนี่
โอ้ทันสมัยเนี่ยผักสวนครัวกลางมุ้ง
ปลูกผัก อ่า ยางมุ้งเฮ็ดเออดีว่ะ
เออกลางมุ้งด้วยเออหัวทันสมัยนะเนี่ย มีมีผักกลางมุ้งด้วย โอ้ ถ้าติดสปริงเกอร์นี่ทันสมัยกว่านี้อีก ถ้ามีสปริงเกอร์จะทันสมัยกว่านี้อีก
พอลงมาว่าจะมาหาปู่เนาะจ้ะยังบ่ทันฮอดเฮือนปู่อยู่เนาะจ้ะทุกคนแล้วก็มาเจอวงใหญ่เนาะคือพ่อใหญ่บ้านนั่นเองเพิ่นมีงานเนาะจ้ะมาแจกอ่าอาหารเสริมเนาะแล้วก็นมให้เด็กน้อยเนาะที่ว่าอยู่ลาวเพิ่นมีโครงการเนาะอายุอ่าเด็กน้อยหั้นน่ะต่ำกว่าสองปีเนาะเพิ่นจะมาแจกให้
คือเขาบอก
มันเนี่ยวัดดอก
เออ เออ
แค่เจ้านี่หน่อยนึงจังตกกับนายเขตเนอะ เจ้านี่เป็นเลขาพรรคเขตเลย
เออ
พักแพงเนอะ
แข็งแรงเด้อ
นายเขตไทย
อ๋อแค่นี้แค่นี้ฮะ อะไรนะ
ชาไทย
ปลัดอำเภอเหรอคะ
ปลัด
เออ
อ๋อท่านปลัดเนาะ
คาดว่าเต็มเลยปลัดนะ
เออ
เจ้าเมืองอำเภอเนาะ
เจ้าเมืองเออ
อำเภอนาย
ปลัดอำเภอ
สองลักนั่นเออ
ปลัดปลัด
ปลัด
อยู่ลาวเอิ้นว่าหยังก็
ถัดจากอำเภอเนี่ย
ที่เรา
บ่แม่น
ถ้าจะ
ภาษาคือเป็นคือ
รู้แล
การเพิ่นน่ะนะ
เลขา
เลขา
อ่า
ภาคฐาน กลุ่มบานซับตือ
อ๋อ
ที่อย่างนี้
เอาของแก้ม
ของแก้ม
แต่ว่า ผู้ใหญ่บ้านมากำลังงานเลยเนาะ
อยู่ไทยมีบ่ตาแสงน่ะ
แค่นี้แวง
นี่แท้
เอ้ยมัน แค่นี้บอก เออไปกันเลยมา
โอ้ยมา
ผู้ใหญ่บ้าน
ชวนแน่ พ่อ พ่อ ชวนแน่
ระบางนายอำเภอผู้ใหญ่บ้านเนี่ย
หรือมาช่องเตือไปตื้นก็เห็นมันปิดห่านว่ะ
ภาษาไทยปลัด
ไปก็ซ้ำเติมเมื่อกี้ก็ปิดห่านเนี่ย
เออป้องเมืองควัน
จังหวะนี่ซองมันบ่เห็นน่ะ
ตุยนะ บางเบียงหรอกกี่มือนี่ชาร์จตะเนาะ
เออ
คำเขานุ่งเขาขึ้น
เมื่อกี้ก็ไปก็ซ้ำเตอก็ เอ๊ะแบบไม่อันห่านอยู่ก็เลยว่าว่าอยู่นี่ว่าสันเห็นปิดห่านอยู่อืม
ปีใครเจอหัวหอก
<laughs>
ป้าย ป้าย
เขาหัวหอกพี่น้ำเจ้า
มันมันมัน
หลายเปียกแล้ว
ไปอีกน่ะ เฮ้ยเชี่ยวพอปะ
อันนี้พ่อใหญ่บ้านเนาะ
ยอมมาเมื่อวันที่เนี่ยมึงคนยกไปไหม อ่าเจ้าเท่เลย ชื่อเราผู้ใหญ่บ้านนะเขาเรียกว่ามันบัดที่เนี่ยพลังมามาในสี่คนน่ะ
เออ
ไอ้มึงคนยกมึงไปไหม
เราต้มเราต้ม
โอ้มาทินน่ะ เขามาบอกเขามาสี่คนเนาะ เขาบอกว่ามานี่สี่คนเนาะ มานี่สี่คน ตายตุ้งตุกบ้าน
สาวนุชพาพี่อุดยางลงมาหาเฮือนปู่เนาะจ้ะทุกคนแล้วก็มาเจอวงใหญ่ของผู้ใหญ่บ้านนั่นเอง ซึ่งมื้อนี้เพิ่นมีงานเนาะจ้ะจากอ่าเลขาพรรคเขตเพิ่นมาอยู่บ้านเพียงโฮมนั่นเอง เพิ่นก็เลยต้อนรับแบบ ทักทายสบายดีเนาะเพิ่นก็ต้อนรับด้วยเหล้าบองยานั่นเอง ซึ่งอ่าอยู่บ้านนุชอะถ้าไผแขกไปไทยมาเพิ่นจะเอาอันเนี้ยต้อนรับเนาะก็คือให้
กี้เจอเหล้าไปเหล้า เหล้าป่าไปสี่ห้าแก้ว
<laughs>
เจอกลุ่ม ผู้ใหญ่บ้าน
โอ้ <laughs> อ่ามีอีกบ่เหล้าบองยา เออ อันนี้น้องไซพอ น้องไซพญายเวียงพร
โอ้อะไรใช่ นี่ของปูนี่ได้อยู่
ได้บองยา
กิน มีของ
เออ อันนี้อาว่าอันนี้สดสดเลย
นี่สดๆ
สดสดเลยเออ ผสมมันก็ได้
อะไรนะ
หนูอยากไปดูร้านขนม
หนูอยากไปดูร้านขนม อยากกินอะไรอ่ะ อ่าแค่นี้
วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้อยู่ที่ไหนครับ
วันนี้วันนี้อยู่ที่บ้าน จะไป
ขนม
เออ
ขนมอะไรขนมที่บ้านก็เยอะแยะ
เป็นยังไง
โอ้แรงนี่แรง
แรงเหรอ
หนูไม่อยากดู
อะไร
<laughs>
เหล้าปู่ก็จะเป็นเหล้าต้ม ปู่ก็จะใส่น้ำผึ้งจะมีรสชาติหวาน
หวาน <laughs>
เหล้าป่า
บรรยากาศกินเหล้าไห ฟิงไฟ
โอ้ ต้องหวาน
อ่าพี่ลองกินเหล้าไห
เอากินสองเรื่องลอง
นอนมาจะไปนอนจอกินเหล้าที่เชื่อจอมโดเลยตาเท่รถเนี่ย
<laughs> เป็นจะได้ <laughs> เครียดหนังสัตว์
เดี๋ยวนี้ครูชีดี
<laughs> พอแล้วเหรอ
พอแล้ว
พอแล้วเหรอเป็นยังไงอ่ะ
โอ้
โอ้
เติมแล้วเนาะเราปินบาวเลยเนาะ
เอาหันบ่ลูกล้านตัวแม่ไป
ป่วยที่เราฉุม
เออกินเกี้ยงจะแม่เบ้ แม่เบ้
โอ้ยมองเจ๊เกี้ยงมันน่ะ
กูว่าเอิ้นจะยิน มือก็มือน่ะ ไปมือ
เซเว่นเซเว่นประจำหมู่บ้านนะคะ
นู่นเอาอย่างอ่ะหยิบเอาเลยไป หยิบเอาจะเอาขนมหยังไป
อยากกัดซื้อน่ะ
<laughs>
หยิบเอาขนมอะไรดี
ไปเดี๋ยวพ่อเดี๋ยวพ่ออุดเลี่ยงเดี๋ยวพ่ออุดเลี่ยงเอาอันเดอร์หยิบเอาคนละอัน
หยิบเลย
เอาน้ำหวาน
แม่น้ำหวานอยู่ไสอ่ะมันรูปน้ำหวานอ่ะเนี่ยเอาแม่น้ำหวานอ่ะดูเบิ้งเด้อน้ำหวานกินไหนบ้างน้ำหวานแบบไหนหนูจะกินน้ำหวานแบบไหนอ่ะอะไรโน่อ๋อลูกอมอีกแล้ว
ลูกอม
อยากได้มันมา
เอาบ่เอียเว้ยหยิบเอาว่าขนมมาอันเดอร์กินอันเดอร์
เอาหยิบเอา
เออโอเคอ่ะ
ได้นี่
อีลาเสียยัง
อ่ะสองอ่ะสามอันแบบนี้สามอัน
หนูเอาอันเดอร์อ่ะกินหยิบขนมขนมเอาอันเดอร์กินอันเดอร์อ่ะหยิบเอาหยิบเอาอันนึงหยิบเอาเออเอาอันนี้หวะอันนี้แม่นั่นเหรอ
มี
อันนี้มันมีหวะเอามีหวะ
อ่ามีก็เอา
โอเคโอเคอ่าโอเคครับ
ตัวเองเนี่ยซื้อไปวันนั้นไม่กินอ่ะ
อ่า
ไม่เอาหรอกอันนี้โน่ไม่กินอ่าไม่ใช่อันเนี้ยโน่จะกินป่ะ
น้องกินใช่ไหมเออน้องกินก็เอา
อ่ะแบบนี้สามอันเนาะ
เออ
แบบนี้หนึ่งสองสามอ่ะเอาไปเลยสามน้ำหวานหนึ่งมีหนึ่งสามหนึ่ง
โอเค เป็นเท่าเดิม
เป็นสิบสี่พัน
อ่าเป็นสิบสี่พันโอเค
อะไรนะ
สิบสี่เอาเบอร์สาวพันเหรอสาว
เดี๋ยว
อ่านี่ไงนี่ไงสิบสี่นี่ไง
สิบสี่อ่ะ
อันนี้ได้อันนี้ไง
ไป
มันมีให้ลูกจ่าย
อ่ามีให้ถูกใจเอาไอ้เคยสิใจให้
อ่ะอันนี้
อ่า
เอาไปเลยอ่ะ
อ่าไอ้เคยใจให้
ไปโชคดีนะ
เออน้องน้องซะไอไอไอ้นั่นอะไอ้กวางกวาง
อ๋อ
เออเออ
เอากว้างเหรอก
วางเออ
อ่าก
วางไปเจอเหรอ
อยู่ซัมเตอร์
อยู่ซัมเตอร์
อ๋อไปญี่ปุ่น
อ๋อ อ๋อ
ไปญี่ปุ่นติ
อืมมาอีบอกมันมาอีน้ำแดงมีเบอร์มันเลยอีแม่เอ้ย ไปไปอินมันเหรออ๋อมีอันเดียววะฮันค่ะห้านขายเครื่องมีอันเดียววะบ้านเฮา
อันนั้นก็เบ็ดนะตัดผม
อ๋อว่าอยู่คือว่ามาซื้ออีก
อ่ะแกะยังไม่ได้โน่โน่
เสียงไฟไหมอันนี้น้องสาวนุชนะทุกคน น้องสาว พากันมานั่งผิงไฟ อันนี้ไม่เท่า
โอ้ตาย
โอ้
เออ
ใส่นมที่ไหนแล้ว
ต้องฝากอะไร
หน่อไม้
หน่อไม้
หน่อไม้ได้
อ่า
นะ
หากินยากนี่นี่
น้ำหวาน
บ่ได้กินเลยนี่
ลาวก็น้ำหวาน
เออ
อืม
ที่ออกมาก็ไปเจอกลุ่มผู้ใหญ่บ้าน โอ้เจอ
ผู้ใหญ่บ้าน
เออก็มีอาเป็นญาติเพื่อนพ่อด้วยเนี่ย
อาก็เป็นรองในบ้าน
เออก็ไปเจอห้าแก้วหกแก้วมั้งเมื่อกี้
ห่างเออ
อืม
เฮ้ย
ก็ว่าแล้วหลบไม่ได้
แค่นี้เอง
แค่ดีเนาะ
เขาน้ำเนี้ยมันแรงตอนขำอ่ะ เออเพื่อนกัน
เออ
ฮะ สิ้นนี่พอดิ
เออ
อืม
อืม
ไปกินแรกหนึ่ง
เออ
อืม ก็คืออะไร
มาอยู่นี่ก็คือรู้จักกันหมดทักทาย สบายดีเนาะ แค่ดีแค่ป้อมเนาะ
แค่ดีแค่ป้อม
แค่ป้อม มาอยู่นี่ดี
อ่า
บ้านๆคือทักทาย
เอออันนี้เป็นเพื่อนนุชอืมสมัยเฮียน
เออ มา
ลูกลูกเลยมา
ประธานห้อง
เออ
ประธานห้อง
ลูกอยู่บ้านเทิง
เออ
ประธานห้องเนี่ย
เออเนี่ยนะ
หัวหน้าห้อง
เออหัวหน้าห้องอืม
<laughs> เออ เฮ็ดโทษนั่นน่ะผู้เด้อผู้เด้อเฮียนวันนี่
เออเออเออไป
ยินน้ำแดงนะแอง
เออ
เออ อันนี้ก็มี
เออ
มีทุกเพื่อนน่ะ
อ่าตรงนี้ก็มีมีเกือบทุกหลังคาเรือนเนี่ยปลูก ทอผ้า
มันไม่ใช่ผิงไฟเหมือน
ก็เข้าไปกลับบ้านเลย เดี๋ยวมันจะนาน
อืม
ขึ้นทางนี้เลย
เออ เออตอนก็
ตอนนี้ เดิน
อืม
ครบเลาะบ้านเกือบหมดแล้ว
มาฮอด
เจอไปหลายหลายแก้ว
เออ
มานี่ก็คือ
ยังบ่ทันได้เลาะ
เออมานี่ก็คือไม่ต้องกลัวอะไร
อ่า
ก็คือ
<laughs> ผู้ใหญ่บ้านจำจอบจำจอบ
อ่าก็คือไม่ต้องกลัวเรื่องที่เขาถามว่า
เออ
อะไรนะ
กองหลอน
กองหลอนอ่ามันอาจจะมีที่อื่น คือบางทีกองหลอนเนี่ยบางทีคนไปเนี่ยอาจจะเก๊กหน่อยอย่างเงี้ยเขาไม่เหม็นหน้าเขาแจ้งอย่างเงี้ยมันก็มี แต่เรามาก็คือเราอัธยาศัยดีเราก็เดินเที่ยว
นิสัยคนด้วย
อ่านิสัยคน
เออ
เราก็เดินเที่ยวทักทายไปเขาก็ไม่มีอะไรเขารักกัน
อืม
ที่เนี่ยนิสัยดีกัน
อืม แม่นแม่นอืม
ก็คือใครอยากมาเที่ยวก็มาได้
อ่า
ยิ่งช่วงเดือนสามเดือนสี่มาเนี่ยโอ้โห ต้องทำคอ
มี งานคือมีทุกบ้านต้องเตรียมตัวถ้าใครแบบชอบดื่มแบบเนี้ยมาช่วงบุญน่ะ
อืม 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 อืม
สนุก
อืมต้องทำคอแข็งๆไว้
สาวสาวสาวๆเขาก็จะมาแบบว่าไปทำงานที่ในเมืองใช่ไหมเขาก็จะกลับบ้าน
อืมมาเที่ยวมาเที่ยว อืมก็ทำทอแต่ว่ามานี่ต้องทำคอแข็งๆไว้
มาเที่ยว <laughs> เออ
ต้องคอทองแดง
มื้อนี้ก็กินไม่ได้กินไม่ได้กิน
กินไม่ได้หลายเป๊กแล้วเนี่ยเมาแล้วเนี่ย
ทั้งเบียร์ทั้ง
อืม
เอ่อเหล้าต้ม
เออเราต้มเนี่ยเดี๋ยวตอนนี้ก็มีงานเนี่ยข้างล่างใช่ไหม ก็จะมีงานทำ
ก็บ้านเพื่อนกัน
อ่าทำอะไรเขาทำอะไรกัน ฝันเหมือนกันนะ
เขาทำขวัญเหมือน
อืมอืมอืม
ใช่
เนี่ยข้างล่างช่วยงานกันที่นี่ก็มา ช่วยงานกัน
ก็เต็มก็มาช่วยบ้านนุชด้วยทำสองบ้านเลย
อืม อืม อืม
ในหมู่บ้านนะจะ
ก็ช่วยกัน
สองงานเลยวันนี้
อืม
อืมก็จะมาช่วยกันบางคนก็มาช่วยบ้านนุชก่อนแล้วก็ถ้ามาช่วยที่นี่
อืม อืมอืม
อืมก็ไปสองบ้าน
เหรอ
เออ โอ้
อาบน้ำอาบน้ำเย็นเนาะโอ้เก่งเก่ง
แม่เป็นลังไฟอยู่
เออหุงข้าวเนาะ
นึ่งข้าวนี่
อืมนึ่งข้าวอืมอืมอืม
ไปนั่งนั่งเออ
พอเดินกลับมาก็เจอผู้เฒ่าผู้แก่ก็ทักทายสวัสดี ซึ่งสาวนุชก็ไม่ได้มาที่นี่นานมาก เจอเขาก็ทักทาย บางคนคนแก่บางคนก็จำได้บ้างจำไม่ได้บ้างแล้วก็บอกว่าใครอย่างนี้เขาก็จำได้
นั่นเปิ้ล คุณนวงน้ำเขียนบ่จังเขียนในลังนึง
นี่แหละปางบ้าแล้วว่าลูกชายเวียงสวนเนาะปางบ้าอีกเนาะได้ยินดีเนาะ
ห้อยปอมันเนาะ
ห้อยปอ ห้อยปอ ปากเสียงหม้ออีกจ้ะเออยินดีเนาะ
ยินดีเอ้ย
เอามาเลยไปกินแรงเนอะ
เออ
เออ ข้าวแรง ข้าวแรงไง
อืม ยังแข็งแรงสุขภาพแข็งแรงอายุแม่เท่าไหร่เนี่ยแม่ยายเท่าไหร่แล้วเนี่ย แปดสิบปลายเหรอ
เออเราจะหัวจีทำ
กี่ปีลุงเลย
อ่ะแม่เราหัวถ้วยบ่
โอ้ เก้าสิบปลายเนาะเกือบห้อยเลยเนาะโอ้
เจ็ดสิบแปดสิบ
อืมอืม
เห็นละจำไม่ได้
เออเออ อืมอืมอืมโอ้
นานมากแล้ว
อ๋อนานคืออายุคือนั่นแหละอืม
ลืมแล้ว
อืม
หมดปูทงเฟน
อ้าว ปู่เราเป็นน้องแม่นะ
อ๋อปู่แล้วนะปู่ก็แปดสิบหกแล้ว
แปดสิบหกแล้ว
อ่าปู่ก็แปดสิบหกแล้ว อืมอันนี้ก็เก้าสิบปลายเก้าสิบฝาแล้ว อืมแข็งแห้ง
เออเอากลับก่อนเด้อ เออเมื่อก่อนเด้อเออ
อืม
มันยังจื้อหนาอะไรเลย เนาะ
บอกบอกก็ถาม
โอ้ หูได้หูหนาจำหนาได้เสย
อืม
สำหรับคลิปนี้เนาะสาวนุชก็ได้พาทุกคนมาชมบรรยากาศเนาะของหมู่บ้านน้องเองเนาะก็คือบ้านเพียงโฮเมืองซำเตอแขวงหัวพันนั่นเอง ว่าคนแถวเนี้ยอาจจะใส่ดีเนาะจ้ามาแขกไปไทยมาเพิ่นก็ต้อนรับดีเด้อ
เอาเป็นยังไงเนาะพี่น้องหลังจากที่ได้เบิ่งได้ชมเรื่องราวของ สาวลาวและก็หนุ่มไทยซึ่งว่าเพิ่นได้เดินทางเข้ามาเที่ยวชมหรือว่ามาเยี่ยมยามพ่อแม่เพื่อนอยู่ในฝั่งลาวพี่เลยเนาะซึ่งว่าอยู่ทางเขตเหนือบ่รู้คิดว่าน่าจะเป็นอยู่ทางเขตเหนือทางแขวงหัวพันนี่อย่างพุ่นเลยเนาะที่ว่ามีเหล้าต้มเหล้าไห่ อีหยังทุกคนแบบพื้นบ้านป้าบ่รู้คิดว่ามันเป็นเขตชนบทที่ยังมีฮีตคองประเพณีอันดั้งเดิมเนาะที่ว่ามีการกินเหล้าไห่มีการตำฮูกทอใหม่อีหยังทุกคนดังที่เราเห็นอยู่ในภาพมันรวมทางบรรยากาศอยู่ในเขตหมู่บ้านดังกล่าวมันก็ ค่อนข้างจะ เป็นหมู่บ้านที่ว่าอบอุ่นเนาะที่มีการกินกันอยู่แบบเป็นกันเองอยู่แบบเป็นกลุ่มเป็นกอแบบม่วนซื่นร่าเริงตลอดเวลาทุกคนดังที่เราเห็นอยู่ในภาพมันเนาะเพิ่นก็จะมีการ ซุ่มแซว กินเหล้ายาปาแปงและนอกจากนั้นเราก็ยังได้เห็นสาวลาวและก็หนุ่มไทยเพิ่นก็ได้ ซื้อข้าวนมอีหยังให้เด็กน้อยทุกคนซึ่งก็เป็นเรื่องราวดีๆอีกเรื่องนึงที่บ่ลุยได้เห็นอยู่ในคลิปวิดีโอนี้เนาะและก็นอกจากนั้นเราก็ยัง ได้รับฟังความรู้สึกของหนุ่มไทยที่เพิ่นได้พบเจอ อยู่ในบ้านแฟนของเพิ่นเนาะก็คือเพิ่นว่าสิ่งที่น่ากลัวของเพิ่นโดยเฉพาะเป็นคนไทยที่มาเที่ยวก็คือเรื่องกองหลอนเรื่องอีหยังนี่แหละเนาะสำหรับส่วนตัวของบ่ลุยแล้วก็ สิ่งที่บ่ลุยรับรู้มาเนาะถ้าเราเป็นภรรยาหรือว่าเป็นสามีของคนลาวเราถ้าเอามาเยี่ยมยามบ้านเราก็จะบ่มีปัญหาเรื่องนี้เนาะเพราะว่าเราเป็นคู่ผัวเมียกันถูกต้องตามฮีตคองประเพณีถูกต้องตามระเบียบกฎหมายของบ้านของเมืองแล้วก็มานอนมากินมันก็ครอบครัวเดียวกันทุกคนบ่มีไผจะมาเว้ามาว่าหรือว่ามาจับมาหยังเนาะถ้าหากว่าในกรณีเราเฮ็ดผิดระเบียบกฎหมายของบ้านเมืองเรื่องนั้นเพิ่นก็จะจับไปตามระเบียบกฎหมายแท้เนาะ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่ความรู้สึกของหนุ่มไทยเพิ่นว่าถ้าไผคิดจะ มาท่องเที่ยวแล้วไป เยี่ยมยามในเขตดังกล่าวถ้าคอบ่แข็งถ้าคอบ่ทองแดงแท้ก็จะ สู้เหล้ายาปาแป้งเพิ่นบ่ไหวเนาะคือดังเราเห็นอยู่ในคลิปวิดีโอทุกคนเพิ่นก็ค่อนข้างจะ มีการซุ่มแซวกิน เหล้าไห้กินเหล้าต้มมีแบบพื้นบ้านเนาะทุกคนถ้าเราบ่เก่งบ่นั่นแท้ก็อาจจะน็อกได้เนาะแล้วก็พ่อแม่พี่น้องนี่มีความคิดเห็นใดต่อกับ เรื่องราวดังกล่าวนี้ก็สามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมมาให้บ่ลุยรับรู้นำได้เด้อเนาะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวดีๆที่บ่ลุยได้นำมาฝากมาตอนพ่อแม่พี่น้องอยู่ในคลิปวิดีโอนี้เนาะถ้าคลิปวิดีโอต่อไปบ่ลุยมีเรื่องราวใดก็จะคอยนำมาเสนอให้บรรดาท่านได้รับฟังอีกสำหรับวันนี้บ่ลุยขอกล่าวคำว่าสบายดีบ๊ายบาย